สวัสดีครับผมหมอลำอดิศักดิ์น้อย ดาวเหนือครับลูกศิษย์อาจารย์จรูญครับดีบ่ดีกับอดสาเบิ้งไว้นะครับผมมันสิดีไปไหนนะครับครับสวัสดีครับ
ผู้ใดเอิ้นข่อยพ่อข่อยสิจับเป็นเมียเบิด
สวัสดีพ่อด้วยเธอจากคำพ้าจ้า
เอาซี่
ยาวไปเลยเฮาอาจารย์เฮาเฮา เอาเด้อล่ะผู้นี้ล่ะพ่อเอาเด้อล่ะผู้นี้ล่ะเมียก็เป็นจังสลับคุณพ่อศรัทธาพันละหน้าถ้าละเป็นเป็นก่อนเป็นก่อนผู้ต่อเติมตามเรื่องก็เด็กเด็กขอรอฟังบ้านวันเด็กเด็กข่อยรอฟังบ้านวันให้สัตว์ไทยนอละเป็นพี่น้องพี่น้องฟังแล้วมวนดีละผู้มักจังสันละผู้ว่าทางผมสมเด้อละเมียผู้ดีบ่ดีแม่ละบ่ดีว่าลำวันนี้ดีบ่ดีสัทธาพงหลู่พงหลู่ผู้สอนจนมุนยานันเด้อสมัครเกิดหน้าเกิดหนาแล้วแบบป่าแม่เอ้ยล่ะผู้ยิ้มเปื่อยเปื่อยละแม่ละเคยลำมาเอาเด้อแม่ฮักจริงแล้วว่าจังแม่ว่าจังแล้วมโนจริงแท้ว่าฟังหมอเด้อละแม่ลำสาลำสาไม่ละพันบาทไม่ให้นั่นเด้อนั่นเด้อนั่นเด้อให้นั่นนานั่นนานั่นนาให้นั่นเด้อสัตว์ไทยพี่น้องอ่ะพี่น้องละฟังแล้วมวนดี เพื่อนว่าสุขเมืองฟ้ามีตาแดดกับฝนครับสุขทางเมืองคนกินเหล้าเมาและกับมวนครับผม เอาเด้อละผู้นี้ละพ่อเอาเด้อละผู้นี้ละเมียก็เด็กมาแล้วดาวสร้างห้วยงาฝูงดาวป่าโอแรงลงควายแล้วก็ฝูงดาวจะมายับลงเมื่อไม่เมื่อไม่เด้อลุงเด้อเด้อลุงเด้อว่าดาวไก่หน่อยไก่หน่อยหันหน้าอวยลงหันเด้อแม่สัตว์รอส่งแม่ละรอส่งว่าใหญ่ย่างเป็นแถวเห็นแววแววอีแล้วว้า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 วเงาว่างเงาง่วงฝูงเดียนเด้อน้องไหลแม่นแสงจ่าแสงจ่าแล้วมาขึ้นไม่ไก่นั่นเด้อสิตบปีกท่าปีกท่าว่ากันแจ้งสองแสงบ่แม่นไก่น้องไหลแม่นสีแก้งแล้วละอุ่นน้องไหลแม่นดุนสีหุ่นราคาน้องไหลแม่นละตีแม่ละถ้าแต่ขมวนดงคงกลัวผัวสิพาน้องไหลแม่นเมียนั่นพาเมียนั่นส่งดูดอกดูมีเด้อเมียกับสันแก้บู แก้มหัวลายนั่นลายนี่โอ้ยดอกเดียแล้วก็มีว่างความดอกพอจะมาใส่ดังดมดูดมดูแล้วมาดูนงแล้วแม่นะนมแล้วละผ้านางใหญ่ยางผ้านางชมนอละแม่นดอกตั้งดอกทะบกไก่กลางวางเขา เอาเด้อละผู้นี้ละพ่อเอาเด้อละผู้นี้ละแม่ก็เด็กมาพ่อนอแม่นป่านี่ได้ยินอย่างได้ยินคือละคือละคืนของ คือละคือละของเสียงทรงลายแกนสูสแลนตีแต่แลนตานคนเบิดบ้านมาดูมาเบิ่งคนลำคนสบลำเขาใส่กันบ่แกนเอ้ยบ่แกนจิ๋วจันเลี้ยวจันละผู้จันเลี้ยวจันจันละเลี้ยวจันละฟาดนำทางแกนะ จันเลี้ยวจันละฟาดนำทางแกนสูสแนนตีแต่แลนตานคนเบิดบ้านมาดูมาเบิ่งคนลำคนสบลำเขาใส่กัน เอาวันนี้ซับเปลี่ยนจังหวะหาหม่องปงหม่องลงวันนี้อาจารย์เต้ยครับ มีเมียพี่ก็จะป่ามีสู้พี่ก็จะป่ามีภรรยาพี่ก็จะทิ้งตัวพี่รักเจ้าจริงๆตัวพี่ก็รักเจ้าจริงๆแม่ยอดจริงคนใครหาจริงได้จะเหมือนปานดาราดังไทยพี่รักเจ้าจงสุขใจจะรู้ไหมแม่เนื้อทองจะรู้ไหมแม่คนงามอายอยากถามนางลามีแฟนเลี้ยวหรือไปมีแฟนเลี้ยวหรือไปหากบ่มีเอาหมอลำเก่าซ้อนมาเนื้ออ่อนเสียว่าจังใด จะลาคู่ฟ้าจะลาคู่ฟ้าสุริยาคู่กับดวงจันทร์กลางคืนคู่กับกลางวันกลางคืนคู่กับกลางวันส่วนตัวของฉันและจะเป็นคู่ใครคนใกล้ของพี่นี่เอ่ยเคยจะพูดได้ดีไปได้มันจังสิกองเป็นเคยเจ้าอีแม่น้องนางลาสิว่าตั้งไหนนั่นล่ะนาผู้นอนนวลเนี่ยนาผู้นาเราขิงว่าบางเอ้ยผู้นาเราขิงว่าบางเอ้ย โอ้ยว่าน้อนางขันเหลียวขันเจ้าเห็นหากามาเอ้ยยิ้มไฟรวยบ่ให้บ่าวคนเล่าเงางอยเอ้น้ำอาน้องเหตุจังได้คนไข้ไข้คือเจ้าอายสิเอาไฟเข่าสอดวอนนอนนำหน้ามาเอาแฟนหมอลำได้ห้ำนอนยังสอน จีละพอเปลี่ยนบ่าวหมอลำไอ้ว่าเสียปอนกันน้องนอนสารนอบ่หลับบ่าวหมอลำไอ้ว่าเสียกมหอมบ่หอมไอ้ว่าเสียกม บ่หอมไอ้ว่าเสียกม ดมน้องอยู่ยังขึ้นแม่ดอกละนานี่นวลหาอานานา นวลนะที่ก่อลาเจ้าลงไว้สิลงไว้
เอายาวต่อเลยอาจารย์ สวัสดีเด้ออีเมียผู้มาใหม่เอาก็มาลูกกันไฟนับกันอีเมียต่ออายุ ยามกลางคืนกระลมพัดบีบีก็เป็นสีแนวหนาหอนยามเม็ดกระหอน หอนแต่หังลมอยู่แม่กับไข่แน่อยู่ หมอเขาอยู่ข้างหลังหยาตะขีดินไส้ตอนนี้ เอาฮันนี่สากอนนอนนายเอาฮันนี่สากอนนอนนายมันละยายเส้นไหนแม่ละคำก่อนคำกับไปต่อเติมตามในละมันเดืองหัวขอไปรอฟังบัดไม่เดียงหัวขอไปรอฟังบัดไม่เนื้อลุงเด้อสัตว์ไทยเอพี่น้องพี่นอนละฟังละบ้านละบอนเดินโอ้ยนั่นนามนั่นแล้วก็เด็กมาแล้วเด็กมาแล้วเด็กมาแล้วสวยมาแล้วฟังหมอลำยาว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 เด้อนอไอายเอ้ย เอาฮันนี่จะมาล้มลวงตองลวงตองไม่ลวงสีเท่าว่านั่นเด้อสิเศร้าสมดอยสมดอยไปค่อยสมดงได้อัศจรรย์นั่นแหละแม่ละในดาวในดาละเข้าเดือละเพิ่นเยียงทางนั่นนะนั่นนะนั่นนะทางนั่นนะนั่นนะนั่นนะทางนั่นนั่นละเป็นสียืนยืนยืนเนี่ยประเดินขามลำนี้บาลมพัดมีละไม่ว่าละเสียงวันลมพัดปีละไม่ว่าละเสียงวันว่าละสอนดีแต่ละแม่ละนอดงนอดงตายไปพนมไม่อีนางเป่งแต่ละแม่ละไก่บานไก่บานละนอนส้มไตห่มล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 มนั่นละลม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 นั่นละลมลมนั่นนาก็มาพัดเรื่อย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 นะสะบันละบอไว้ออกจากนั้นเนื้อเรียนแล้วใหญ่แล้วใหญ่ข้ามเขตเขาเขินเป็นละสมสมมานามาสันละเนิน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 ระวางหน่อยดงคอยค่อยหอดคกเนื้อไหลแม่ละค่าน้ำค่าน้ำตะพังเพียงเรียกท่าซื้อนั่นนานั่นนานั่นนาซื้อนั่นนานั่นนานั่นนาซื้อนั่นนาเมนามโนมาหน้าที่หลวงเนื้อไหลแม่ละลวงเลี้ยวลวงเลี้ยวเขียวสีพองใสสารพัดดอกไม้เมื่อละแม่ละบานบกน้ำมันวนเนื้อไหลแม่ละเพี้ยนวกเพี้ยนวกขาดกลางว่างเวินเที่ยวไปทางเนื้อไหลแม่ละเทิงผุนเทิงผุนบริบุญเป็นอย่างนี้นั่นนักปลาทั้งแม่น้ำแม่น้ำถึงแค่อยู่เฟง เบื้องดีป่ะแม่ เบื้องดีกับฟอดนะแม่แม่ ตัวอายุอายุแม่เอ้ยให้แข็งแรงนะแม่เด้อมาทำบุญมื้อนี้ก็ได้ เอาฮันนี่เพื่อว่าดีเดือดแล้วเดือดแล้วในเรื่องสามัคคีมีนั่นเด้อกติพองดองปองนบหักกันเต็มทีมกลมเกี่ยวประสานสัมพันธ์กลมเกี่ยวประสานสัมพันธ์รวมกันละปองดองสุขแสนรวมกันละปองดองสุขแสนแดนทุกทุกแดนแดนทุกทุกแดนของไทยและทั่วทิมแหลมทองเอารวมรวมกันปองดองเอารวมรวมกันปองดองวางวางประคองรักกันกลมเกี่ยววางวางประคองรักกันกลมเกี่ยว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 กับสารสัมพันธ์ หักกันเอาไว้เด้ออีแม่ชาวไทยเฮาจะใส่เพชรแตกมั่งคือจังน้ำถือข้าวเหนียวอีแม่ หักกันไว้คือจะข้าวเหนียวถึงไม่เบิร์ดสะโพกสะโพกเฮาหลักคนอีสานเฮากระไดคนไทยเฮาคือกันละ เกี่ยวกับสารสัมพันธ์นะรวมกันสุขสารทุกด้านนะปองดองรวมใจประสานและทุกทุกท่านเลยให้ตรงเจริญหักจะทึกนึกให้ตรงสู่ฟอง ขันหวังเอาไปเช่าไทยน้องพี่บังเอาไปเช่าไทยน้องพี่สามัคคียึดมันกันไว้อย่าวางทุกทางแล้วก็คงสมปองทุกทางแล้วก็คงสมปองขอให้ปองดองทั่วถิ่นไทยนาชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ไทยขอให้จงรักภักดีขอขอให้จงรักภักดีจงสามัคคีจงรักภักดีจะสามัคคีทุกคนทั่วแดนไทยนั่นแหละหักกันดียิ่งไทยนั่นแหละหักกันดียิ่งยิ่งถึงชาติหักกันละทุกฝ่ายต่อชอดอสอทุกท่านทำรวดไทยละทหารละทุกที่ทำทิศมีคนทุกท่านเลยภาษามัคคีดีเด่นแล้วก็ไปแล้วก็ไทยให้เต็มร้อยเต็มร้อยเต็มร้อยให้เต็มร้อย หลังสงกรานต์อายก็ลืมสัญญาหลังเมษาหัวใจเราเริ่มปวดกาล่อนจริงเพราะหนูสิ่งตาสวดเหตุนางเจ็บปวดมนเอเลคือหำหากมาพังก็เมื่อหลังสงกรานต์ล้มคลุกคานย้อนผู้ชายใจดำเห็นเขารวยแล้วไปจอยต้องจำบุญน้องมันต่ำอายเลยเมินเฮินจอนเจ้าเมาบักตาตัวเดิมจำไม่ อยู่หน้าแม่ใบกินข้าวป่าข้างคอนไอ้ต่อยแมงแข็งแง่หมดแดงอยู่หัวดอนพี่เบาเป็นตอนเป็นโตบะลืมคำ เล่นมักมาลังโปกนำกัน ยามกลางวันเลยหดน้ำเอวบางเล่นหมอนสอนผ้ากับพี่ยาเหงื่อยศช่างหาผู้ไปสั่งไปช่วยน้องตักน้ำ อย่าคู่ตีกองเพี้ยนตามอย่าคู่ตีกองเพี้ยนตามคนงามยืนเบาอยู่คมค่ารมของอายบ่คอยใจลอยยืนเสืออยู่นานหลังสงการหักพังเอเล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 มาสั่งดีบ่ผู้ชายหักเสียได้ท้อเฮมันผมเทร้นทอหินเส้นถิ่มเตะเฮาถิ่มคือเห็ดพวกเนาหักพักย่อนเจ้าลายสู่นายเนียง หลังสงการพี่ไปอ่านทินเขา หลังวันเนาน้องช้ำใจน่าดูพี่จีบเขาอยู่ใต้ต้นกามปูน้ำตาไหลผู้รักมาพังหลังสงการ เอาฮันนี้จดจดใส่แล้วก็แม่ละบ่แล้วแม่นบ่แล้วก็ยังอยู่เผากินจดจดแน่แต่วิลาบูสาบินบูสาบาไพ่หูหิวเป็นตาคิวเด้อว่าแล้วเดิมแล้วเดิมเป็นละเมอเพื่อบวงเป็นอยู่เทิงเป็นละพอห่างพอห่างสาบันอยู่กระโดดกระทกปกเป็นละปึงสึงมึงมังในหัวใจแบบบอกแก้วลำพร้อมมาตีวงล้อมวงล้อมวงล้อมยำลำบาดเท่าเด้ออุปปะทละมือเจ้าเลียงกอดยกมือขึ้นเด้อแม่นแล้วฟอดยกยกยกมือขึ้นแล้วฟอดละฟ้าฟังทำนางพี่หมอลำมาหมอลำจงไปน้ำนองจะไปน้ำนองเห็นเจ้าบ่หนีไปบ่อายไปบ่อายละไปน้ำนองบ่ไปน้ำนองค่ารถบ่ให้เสียเมียน้ำนองค่าเรือบ่ให้จ้างน้องนี่รันก็จะไก่เป็นสร้างเอละวันให้ขี่บ่ได้ไปมือนี้มือหน้าจังไปสีนานวลคนส่วนไว้ก่อนเท่านี้นะ ไข่กำลังซ่อมหันใจกับอิมอีแม่บัดนี้ <laughs> ค่ะ ผู้ขาหมอลำนิรันดร์ฝ่าสะอื่น ลูกหลานพระธาตุนาดูนของเฮาลูกสะใภ้ทางนี้แต่ว่าบ้านเกิดมานอนมาทางอำเภอพยัคฆภูมิวิสัยบ้านหนองว่าเท่าอำเภอพยัคฆ์จังหวัดมหาสารคามเป็นลูกศิษย์แม่ครูสนาน้อยรอบบนอาสาธุค่ะที่ทำบุญ ค่ะคณะผู้ใดสนใจติดต่อการติดต่องานทางชมรมหมอรำอนุรักษ์หมอลำศิลปินพื้นบ้านอีสานของเราทางอำเภอนาดูนของเราก็ติดต่อทางประธานอวยพร พรมทองกับทางพิทูลขมเหลาอ่อนหรือว่าอีพออีเมมีลูกมีหลานตัวเล็กตัวน้อยอยากหัดลองหัดล่ำกับมาสนใจติดต่อเพิ่นได้สุผู้สุคนอยู่นี่มีแต่ครูบาอาจารย์ จ้าสาธุอีหลาเสียได้ปะลูก จ้าเรียนหนังสือเก่งๆนะลูกเด้อ จ้า สาธุท่านบุญก็ให้ได้บุญท่านเงินให้ได้เงินกลับไปร้อยล้านพันล้านท่านในท่านอีกท่านได้เป็นเศรษฐีบางมีเงินล้านร้อยล้านพันล้านกินยาบกจกจะลงจะต่ำกว่าคนยาสะจนก็เขาให้ปูพระธาตุหน้าดูของเขานำขุมนำเหลี่ยมเบิร์ดสผู้สุคนได้อีแม่เด้อสาธุ ให้ผู้ขาได้นำ เอาผู้ใดสีต่อปัดนี้